ณที่แห่งนี้ ที่ซึ่งเป็นสถานที่บ่มเพาะความรู้ประสบการณ์ให้แก่นักศึกษาจากรุ่นสู่รุ่น มีความรักความผูกพัน เป็นสถานศึกษาอันทรงคุณค่าของพวกเราทุกคน วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แผนกวิชาช่างก่อสร้างโยธา วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี มีบุคลากรสองท่าน ผู้ซึ่งเป็นบุคคลอันเป็นที่รักเคารพของเรา ท่านทั้งสองได้สร้างสรรค์ผลงาน ทำคุณประโยชน์ อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ด้วยความรักความผูกพัน เป็นผู้ให้อย่างแท้จริง ถึงเวลาที่ท่านทั้งสองจะได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวอันเป็นที่รัก ในวันเกษียณอายุราชการ บุคคลอันทรงคุณค่าทั้งสองท่านนี้ คือ อาจารย์ชัยวัฒน์สวนทอง และอาจารย์พลสวัสดิ์ศรีรัตนพร ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์สวนทอง เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เป็นบุตรคนที่ห้าในจำนวนพี่น้องเจ็ดคนของคุณพ่อวิเชียรกับคุณแม่กิมจั้งสวนทอง ด้านการศึกษา ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์สวนทอง สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านลำพญาจังหวัดนครปฐม ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา จังหวัดนครปฐม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ระดับประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยม วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นครราชสีมา ระดับปริญญาตรี สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตเทเวศ ด้านครอบครัว ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์สวนทอง สมรสกับนางสันสนีสวนทอง มีบุตรด้วยกันสองคน หนึ่ง นายชิติพัฒน์สวนทอง จบปริญญาโท สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี วิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสาร ปัจจุบันรับราชการครู ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนสวนแตงวิทยาจังหวัดสุพรรณบุรี สอง นางสาวณัฐนิชาสวนทอง กำลังศึกษาปริญญาโท คณะสถาปัตยกรรม สาขาสถาปัตยกรรม เอกแนวคิดการออกแบบ มหาวิทยาลัยศิลปากร วังท่าพระ กรุงเทพมหานคร
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ
ด้านการทำงาน
และได้ทำ
อาจารย์ชัยวัฒน์สวนทอง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ยี่สิบสาม
หน้าที่สำคัญ
พฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ณวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีจนถึงปัจจุบัน
แห่งไท ย
รวมอายุราชการสามสิบเก้าปี
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โดยยึดหลักในการทำงานที่ว่าทำให้ดีที่สุด
เหมือนคำสัตย์
ผลงานที่ภาคภูมิใจ
สัญญาที่
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
มอบเอาไว้
การสร้างเรือใบซุปเปอร์มด
ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ตามแบบพระราชทาน ท่านอาจารย์พลสวัสดิ์ศรีรัตนพร เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เป็นบุตรคนที่สี่ในจำนวนพี่น้อง หก คน ของคุณพ่อโสภากับคุณแม่เฉลียวศรีรัตนพร ด้านการศึกษา ท่านอาจารย์พลสวัสดิ์ศรีรัตนพร สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้น โรงเรียนวัดพร้าว ระดับประถมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนวัดวรจันทร์ จังหวัดสุพรรณบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสุนทรราชประสิทธิ์ สุพรรณบุรี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา ระดับประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยม วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นครราชสีมา ระดับปริญญาตรี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตร และมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ด้านครอบครัว ท่านอาจารย์พลสวัสดิ์ศรีรัตนพร สมรสกับนางสุรีมาศรีรัตนพร
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง
ด้านการทำงาน
ยากอย่างไรไม่เคยบ่น
อาจารย์พลสวัสดิ์ศรีรัตนพร เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรือ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ช่างสุข
ย้ายมายัง
กันดารในป่าดง
วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา
ถึงจะไกลก็
วันที่เจ็ดเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า
เร่งรุดใจ
ย้ายมาช่างก่อสร้างโยธา
ให้ทันเวล
วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีจนถึงปัจจุบัน
บ้านไม่ทันบางวันต้องไป
รวมอายุราชการสามสิบเก้าปี ในตำแหน่งครูชำนาญการ
อาศัยหลวงตา
โดยยึดหลักการในการทำงานที่ว่า
ตัวคอย
ทำงานให้ดีที่สุดตามศักยภาพของเรา
ไม่รู้ว่า
ผลงานที่ภาคภูมิใจหนึ่ง
อยู่ไห น
รางวัลเชิดชูเกียรติลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง
โรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลา
สอง รางวัลเชิดชูเกียรติกาชาดสรรเสริญชั้นที่หนึ่ง
เห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้า
บริจาคโลหิตร้อยครั้ง
ต้องรีบมาทำการสอน
ตั้งแต่วันที่พวกเรานั้นรู้จักครูไม่มีวันไหนครูไม่บ่น แต่ละคำระคายบาดหู ทุกๆคนไม่มีใครอยากสนใจครู
ตลอดระยะเวลา สามสิบเก้า ปีในชีวิตราชการของท่านอาจารย์ชัยวัฒน์สวนทอง และอาจารย์พลสวัสดิ์ศรีรัตนพร ท่านทั้งสองคือปูชนียบุคคล เป็นแม่พิมพ์ของชาติ อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักความเอาใจใส่ สอนให้รู้ สอนให้เข้าใจ ลงมือทำได้ สิ่งที่ท่านทำ ทำด้วยใจ โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มีความรักและความห่วงใยต่อลูกศิษย์ทุกคนทั้งศิษย์เก่าและปัจจุบัน ความเป็นครูของท่านอยู่ในจิตวิญญาณของท่านทั้งสองเสมอ โดยไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลา สิ่งไหนที่ท่านช่วยลูกศิษย์ได้ท่านพร้อมเสมอ ให้คำแนะนำ บอกแนวทาง ชี้ทางสว่างให้แก่ศิษย์ นอกจากลูกศิษย์แล้วกับเพื่อนร่วมงาน ท่านคอยให้คำสั่งสอนอบรม ชี้แนะแนวทาง ในการทำงานและดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท อยากให้น้องๆทุกคนเจริญก้าวหน้า ทั้งชีวิตการงานและครอบครัว ด้วยความรักความผูกพัน ที่ท่านทั้งสองมีต่อพี่น้องร่วมสถาบัน สร้างสรรค์สิ่งดีงามไว้เป็นแบบอย่างให้กับทุกคนได้เจริญรอยตาม จะตราตรึงอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคน สามสิบเก้า ปีบนเส้นทางของนักสู้ ชีวิตครูไม่ง่ายดายเหมือนในฝัน ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนับร้อยพัน ต้องมุ่งมั่นพยายามด้วยความเพียร เสียสละเวลาทั้งชีวิต เพื่ออุทิศทั้งใจกายจวบเกษียณ เพราะว่ารักและผูกพันต่อนักเรียน ไม่แปลเปลี่ยนแม้เวลาล่วงเลยไป ทุกชีวิตย่อมมีพบและมีพลาด ถึงเวลาต้องจากยังหวั่นไหว มิตรภาพซาบซึ้งตรึงดวงใจ จดจำไว้ช่างก่อสร้างโยธาฉันรักเธอ
อยากจะบอกเรารักครู คุณครูกระดาษทราย